สามสิบธันวานะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่บ้านขุนช่างเคี่ยน นี่เราขับรถขึ้นมาจากทางดอยสุเทพนะ เพราะทางค่อนข้างจะแคบมาก สวนกันลำบาก สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
จะถ่ายข้างบนแล้ว
ไป ตอนนี้เรากำลังงงนะครับว่าจะไปทางไหน จะไปดอยหัวหมูนะครับ แต่ไปไม่ถูกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง
ดอยหัวหมูไม่มีอยู่จริง
ตรงป้าย โรงเรียนศรีเนรูตรงนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปทางถนนเส้นนี้ เส้นนี้วิ่งลงดอยสุเทพ แคบมาก หรือจะวิ่งขึ้นทางเทรล แต่อันนี้ลงไปทาง ห้วยตึงเท่านะครับ นี่นะครับ เขาบอกให้ขึ้นไปทางนี้ เนี่ย จะขึ้นกันไหวไหมเนี่ย ดูทางนะ โอ้โห นี่ครับ ห้ามวิบากขึ้น รถวิบากมันจะเข้าได้หรือวะ เล็กอย่างเงี้ย
ไม่แต่เอาแต่อีหนูใส่ นี่เคยไปเดินป่าไม่หัวเคย
โอ้ย เหนื่อยแล้ววะ อันนี้เป็นทางเทรลอย่างแท้ทรูนะครับ ชันมาก <laughs> ทางก็จะ เป็นหลุมเป็นบ่อเนื่องจาก เกิดจากน้ำมันชะมั้ง อันนี้เราขึ้นมาได้สักสองร้อยเมตร อากาศดีครับ อากาศเย็น เป็นไงบ้างครับอาการ
สองร้อยอยู่เลยมั้งเตย
จริงเหรอ
จริง
ขึ้นมาไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
เออ
ครับเราขึ้นมาจากทางข้างล่างน่าจะสัก สองสามร้อย เมตรเองครับ ทางขึ้นตลอด นะครับนักวิ่งเทรลครับ นักวิ่งเทรล นี่นะครับ ทางชัน ก็พื้นเป็นอย่างนี้ มีไม้โผล่มาจะช่วยได้มากเลยครับ ถ้าไม่มีก็พอได้อยู่ แต่มีมันก็จะช่วยเราค้ำ ได้ มันขึ้นตลอด เหมือนจะเป็นยอดยอดละเห็นฟ้าละ เห็นเขาว่าจากข้างล่าง ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ โลเอง อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมสองพันยี่สิบสามนะครับ เรามาเดินขึ้น ดอยหัวหมู
ว้าว พี่จอม
เราขับรถ มาที่บ้านขุนช่างเคียน ขับขึ้นมาทางดอยสุเทพ ดอยปุยนะครับ จากตีนดอยสุเทพ มาถึงดอยปุยน่าจะประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด โลได้ แล้วก็จากดอยปุยมาบ้านขุนช่างเคียนก็สักสี่โล แต่เป็นทางที่ สวนรถสวนไม่ได้เลย ได้อยู่แต่ว่าต้องหยุดคันนึงอะ แคบมากอะ โอ้ดูเหมือนเราจะขึ้นมาสุดแล้วนั่นเนี่ย เนาะ เห็นดอยเห็นวิวแล้วไปทางไหนดีอะซ้ายหรือขวาขวาไหม อ๋อเหรออ๋อ เออว่ะนี่เห็นวิวนะ โอ้มีสัญญาณด้วย นะครับเราขึ้นมาจากตรงนี้ ทางนี้เห็นเขาบอกมีไม้กั้นอยู่ เป็นสัญลักษณ์ว่าไม่ไปไปทางนี้ ขึ้นทางนู้น อ่า อยู่นู่น เราเดินไม่ได้ประมาณสักหนึ่งกิโลแล้ว ที่เจอนักท่องเที่ยว
อ๋อพี่หน่งเริ่มร้อนแล้ว
เขามาเดินเหมือนกัน เขาบอกข้างบนวิวสวย ตรงนี้มีวิวให้ชมนะครับ วิววิววิว ยังต้องไปอีกนะ
ใช่ยัง
เพราะดอยน่าจะสูงกว่านี้ป่ะ
เออไม่สวย
นี่ครับตรงนี้จะเป็นช่องเปิดให้เห็นวิว สวยมาก หายเหนื่อยหรือยัง เห็นวิวหายเหนื่อยหรือยัง โอ้ดูตรงนู้นเด็ตรงนู้นมันเหมือนเป็นรีสอร์ท
งงหน้าเลยถามว่าคิดได้ไหมหรือเปล่า
ดีนะไมโพช่วยได้เยอะ
โอ้ยใครตีผมอะ
ชันมากนะครับ ตรงนี้มองไปจะเห็นว่าชันมากๆไม่รู้ดูจากในกล้อง เห็นความชัน ยังชันได้อีกนะครับ นั่นแหละ ยอดดอยหัวหมูอยู่บนนั่นแหละ ตรงนี้ทั้งชัน ทั้งขรุขระนะครับ สูงมาก แต่น่าจะ สุดท้ายแล้วมั้ง สุดท้ายแล้วสุดท้ายอีก ตอนขึ้นเขาตรงนี้ก็อย่างเงี้ย ใกล้ละ ใกล้ละ ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ถึงสักที เมื่อกี้เขาบอกว่า ตรงแนวสนเนี่ยก็ถึงแล้วครับดอยหัวหมู แต่ตรงนี้จะเป็นทางที่ ร้อนมากๆเลย ไม่น่ามีนะ ก็ให้คนมาเที่ยว ถึงแล้วนะครับดอยหัวหมู อุ๊ยโหเสียวเขา ถึงแล้วมั้ง ถึงสักทีนั่นไงถึงแล้ว โอ้เย็นเย็น ถึงแล้วครับมีธงชาติเป็นหมายปักเอาไว้ ดอยหัวหมู
ให้ทุกคน ทีละคนไป
คือขอนไม้นี้เป็นสัญลักษณ์
เออไปถ่ายเดี่ยวก่อน
อันนี้เราพิชิต ดอยหัวหมูสำเร็จ เขาบอกว่าทางนี้ลงไปทางลานกลางเต็นท์ดอยปุยได้ด้วยแต่ว่าประมาณ สองจุดห้า โลแต่ถ้าลงทางนี้ ไปบ้านขุนช่างเคียนประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า โลได้ไหม ตอนนี้เรากำลังเดินลงแล้วนะครับ ค่อนข้างจะลำบากมาก แต่มีไม้โพนี่ช่วยได้เยอะจริงๆ เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดนะว่าไม้โพมันจะมีประโยชน์นะ จะลงมาได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง ขาลงมันจะเร็วหน่อย จับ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  อืม น่าจะลงมาได้ เกินครึ่งทางแล้วมั้ง ก็ เมื่อกี้เจอคนคนหนึ่งเขาขึ้นมาจากศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า ที่เป็นที่สตาร์ทของ งานเทรล ซี เอ็ม ซิก นั่นแหละ ขึ้นจากศูนย์ประชุมมา หมู่บ้านขุนช่างเคียนประมาณสิบโล เสร็จจากขุนช่างเคียนขึ้นมาบนดอยหัวหมู น่าจะสักสองโลมั้ง เป็นไงบ้างครับ พี่เตย
หิวกาแฟ อเมริกาโน่
อืมตอนนี้เราลงมาจนถึง สามแยกแล้วนะครับ สามแยกตรงนี้ที่ มีไม้กั้นว่าไม่ให้ไป แต่ต้องเลี้ยวขวาลงทางเทรลตรงนี้ น่าจะ อ๋อ น่าจะเห็นถนนแล้วตรงนู้นน่ะ นี่ครับ เหมือนมาวิ่งเทรลแบบ fun run นะครับ เรามาวิ่งเทรลแบบ fun run สนุกสนุก fun run ก็ประมาณสักสี่ห้าโลเนี่ยแหละ ไม่รู้ ไปถึงแล้ว ได้ยินเสียงไก่ละเขาบอกเมื่อไรได้ยินเสียงไก่แสดงว่าใกล้ใกล้หมู่บ้าน เอาละครับตอนนี้เรา กำลังกลับ จนมาถึงระวัง ทางออก ถึงถนนแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็พิชิตดอยหัวหมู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 สำเร็จ <laughs> อากาศดีครับอากาศเย็นวันนี้ นี่เรากำลังลงกลับมาที่บ้านคุณช่างเคียน เดี๋ยวเรากำลังจะได้ไปกินข้าวกันแล้ว เอาละครับถึงถนนแล้ว <laughs> กลับมาที่หมู่บ้านขุนช่างเคียน รวมระยะทางได้ เท่าไหร่ สามจุดเก้า โลนะครับ ถือว่าเป็นการวิ่งเทรลแบบฟันรันนะ สนุกดีนะครับ แนะนำ แต่เหนื่อย ในตอนขึ้นเนิน กลับมาที่รถแล้วนะครับ ครับ
ขอจิ้มน้ำซุปหน่อย
เป็นร้านวิวดีมากนะครับร้านนี้ นั่นเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ด้วย ในหมู่บ้านขุนช่างเคียนนะครับ เห็นว่าช่วงกลางเดือนมกรา <coughs> ถึงสิ้นเดือนมกราประมาณสองอาทิตย์เนี่ย จะมีดอกเอ่อ เขาเรียกดอกอะไร เหมือนดอกซากุระ <coughs> ดอกพญาเสือโคร่งบานที่นี่คนจะขึ้นมาเยอะมากเลย ช่วงนี้ยังไม่บาน ต้นนี้ใหญ่มาก ต้นอะไรเนี่ย ร้านชงหว่า